พุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังเมตตาคุณังอรหังเมตตาจิตตะ พุทธจิตตังจิตตังมะมะพุทธานุภาเวนะธรรมนุภาธรรมจิตตังจิตตังมะมะธรรมานุภาเวนะสังฆจิตตังจิตตังมะมะสังฆานุภาเวนะ นะโมมามาคนมามีมานะมามีมาเงินมามีมาคนมากับเงินเงินมากับคนนะโมมามาคนมามีมานะมามีมาเงินมามีมาคนมากับเงินเงินมากับคน ขันเสียงนี้ไปถึงแม่สายที่เป็นเทพองค์อยู่กะ ลูกหลาน มลฤดี ศรีไศลขอกราบถวาย การลองการล่ำเด้อปู่ย่าที่เดินทางมาจาก สี่ตระกูลนะคะ ปู่พญานาคาย่าพญานาคีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้ขามาเป็นตัวแทนของเจ้าภาพบริษัทนดิพัฒน์ทรานสปอร์ตจำกัดโดยคุณชนานันท์บุตโธคุณอวัฏฐาบุตโธคุณเดเรกบุตโธตลอดจนข้าพเจ้ามลฤดี ศรีไศลพร้อมด้วย ญาติธรรมที่มาร่วมงานมื้อนี้ให้มีแต่ความเจริญเด้อ โอ้ย ลาวาสาธุสาธุเด้อ ข้าขอยกใส่ก้าวเหนือเกตเกษา องค์สัมมา พระบรมครูนั้นอรหันต์พุทธเจ้า เอาอักษรก่อนแต้มใจแทนมาลัยดอกไม้ สักการไหวละลึกหา นพคุณสูงเลิศลาหาผู้ซ้ำบ่มีเห็นหาผู้เย็นบ่มีพานหาผู้ปานบ่มีพอ ณว่าหอละคุณเก่า เอาพญาสมมา พระสัพพัญญุตญาณอภิวันขอกราบก้มพนมนอมเพิงมโน สาธุเด้อองค์เอกน้ำเอิญผู้หู เป็นคู่โลกชาวสวรรค์สาธุการพญาเพียนเปรียบถูกเทียนบูชาไตจงผ่องใสปัญญาแจ้งแย้งเห็นธรรมคำสอนสั่งในเด้อสติของสนองยังหนุนพลังประโยชน์คนรู้ผลตังสว่างเฮือง ไหว้พระธรรมน้ำซอยเปลืองคว่ำเครื่องคุณจิตหุนหันโมหะอันธการงำหลีกส่วนดำสู่งามเกียงสงพร้อมเพียงเฮียงกันคำดำเนินในวินัยโฮม ฝึกปฏิบัติอบรม วัดนิยมควรค่าไหวเยี่ยมใจนอมนบขมา ไหว้บิดอนมารดาคา อาจารย์สั่งคนปฐมลูกบังคมพระพรหมสอนแต่ไตคอนตอนนอนน้อย ไออุ่นคอยอ่อยคำล้วนส่วนคำหวานต้านจัดต่อจิตเมตตากุณากอ พ่อแม่เยี่ยมคู่ผู้ตนกะมนไหว บ่ลายคุณ ไหวคู่บาอาจารย์คุณแต่บุญก็พ่อศึกษา ได้วิชาภาษาศิลปศาสตร์ซอยสิ้นหุ่งจินจา อุปัชฌาย์อาจารย์ล้วนประมวลพรสอนดีใส ขอทุนค่าด้วยมาลัย ขอทุนค่าด้วยมาลัยจากดวงใจหมายทอบทอน อักษรแต้มแต่งพญา มือนี้ผู้ขาตลอดจนว่า เจ้าภาพใหญ่บริษัทนั่นที่พัดท่านสปอร์ตจำกัดโดยคุณชนะนั้นบุตรโท ได้มาสักการไหวสืบพระธรรมน้ำสุนทรงจะดำรงพระพุทธศาสนาสร้างคุณงามความดีต่อบารมีองค์ท่านมาประทับแล้วเปิดแก้วทรัพย์มณีให้ลูกหลานเนเด้อ สาธุสาธุสาธุถวายแคนสิ่ง ถวายแคนแด่องค์ เทพเทวา แม่พระธรณี เหล่าเทพทวยเทพทุกๆพระองค์ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม พ่อตระกูลของพญานาคราชทั้งสี่ตระกูลขอให้ท่านได้รับรู้วันนี้ข้าพเจ้าขอเป็นสื่อที่จะสร้างคุณงามความดี